thaimarketing สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู
การเพิ่มผู้ติดตาม ทวิตเตอร์ รูปนี้คือรูปก่อนเพิ่มผู้ติดตามครับ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มผู้ติดตามเสร็จแล้ว ทำยังไงเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสาม นะครับ ก็จะพบกับร้าน thaimarketing หลังจากนั้นก็ทำการทักทายแอดมินได้เลย แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับว่าต้องการอะไร ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มฟอลใน ทวิตเตอร์ ครับ
และแอดมินก็จะส่งเลขที่บัญชีให้เราครับ หลังจากนั้นให้เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ
และรอรับยอดฟอล ทวิตเตอร์ ได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมียอดฟอลที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเอง ทำง่ายสะดวกรวดเร็วใช้ระยะเวลาไม่นาน และมีรีวิวน่ารักๆจากลูกค้าด้วยครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้เลยครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ